ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะแพรวามาแล้วมาอีกแล้วจ้ะมาแบบกระเดะกระเดะนะ ว้ายวันนี้แบบว่าชิลๆเนาะ เป็นวันที่3เลยของการกักตัวของแพรวา วันนี้ก็ตอนนี้ก็จะ4 ทุ่มแล้วจ้ะก็คิดว่าจะได้ถึงแก่การแก่เวลาแบบว่าจะอาบน้ำ ดูแลตัวเองอะไรนิดนึงอะไรเงี้ยซึ่ง แพรน่ะคิดแล้วว่าช่วงเนี้ยเดี๋ยวแพรว่างเดี๋ยวแพรจะมารีวิวไอตัว Foreo UFO เพราะว่าแพรเอาแผ่นมาสมาด้วย แผ่นมาสแพรเอามา หลายอันเพราะว่าหลายคนน่ะ ถามแพรอยู่ว่าอยากให้แพรรีวิวเนาะอันนี้คือแผ่นมาสของ Foreo แล้วก็จะมีเครื่องล้างหน้าของ Foreo เนาะแต่ว่าไม่ใช่คลิปนี้จ้ะ คลิปนี้ดู แพรเตรียมอ่างไว้แล้ว แพรก็จะแช่อ่าง เสร็จแล้วแพรก็นี่สำหรับอ่างเนาะแพรใช้ bath gel เป็นของ ยี่ห้อนี้จ้ะ ก็คือไปเตรียมมาจากไทยจากเบลเยียมเลยเป็น อันนี้เป็น body cream ครีมทาผิวมันเป็นเซตแล้วเลยจ้ะ แล้วก็มีสครับผิว ครีมอาบน้ำ อันนี้คือหลายคนที่ถามแพรว่า มึงไปไหนมึงล้างมือแพรล้างครีมอย่างเจลอย่างดีด้วยนะบอกเลยแล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์ด้วยซึ่งอันนี้แพรจะพกแต่ มีขวดเล็กที่พกในกระเป๋าแล้วอันนี้แพรจะไว้ในห้องน้ำจ้ะ แล้วก็จะมีอันนี้เป็น body lotion ที่โรงแรมเขาให้ไว้เนาะ นั่นแหละนี่แพรจะบอกว่าแต่ว่าวันนี้แพรจะมาสหนาด้วยผงมะขามซึ่ง ผงมะขามนี้ท่านได้แต่ใดมา ก็คือแพรว่า โทรไปตรงข้างล่างที่เคาน์เตอร์ข้างล่างจ้ะ บอกว่าแพรอยากได้ ผงคัดหนาอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าส่งไลน์มาเดี๋ยวให้พนักงานไปซื้อให้อะไร แพรก็เลยส่งรูปมันไปให้เขาจะก็ได้มาหลายอันแต่ยุงนอกแต่ว่าวันนี้จะคัดอันนี้ ซึ่งตอนนี้ขออนุญาตไปแช่น้ำแบบ ผ่อนคลาย relax ชิลๆกันนะเสร็จแล้วเดี๋ยวก็มาพอกหน้ากันเดี๋ยวจะดูว่าจะทำยังไงไม่เห็นมีของทำเลยวะเดี๋ยว โอเคไป ขออนุญาตไป ลงอ่าง ซึ่งอ่างก็จะอยู่ตรงนี้ก็จะประมาณนี้ นั่นแหละซึ่งปกติอยู่บ้านแพรก็จะแช่อยู่แล้วเกือบจะวันเว้นวันเลยช่วงที่แพรอยู่บ้านแต่ถ้าช่วงทำงานก็จะน่าจะได้ประมาณอาทิตย์ละ2 วันอะไรเงี้ยเพื่อ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อเนาะ นั่นแหละเดี๋ยวไปแช่อ่างก่อนเดี๋ยวค่อยไปเจอกันตอนมาร์กหน้า มาทุกคนแพรเสร็จละแพร แช่อ่างนอนดูทีวี เกือบจะหลับสักประมาณเกือบ40 นาทีตอนนี้ขึ้นมาแล้วก็ ดูก่อนส่วนผสม สมกับน้ำสะอาดแพ้ไม่มีน้ำผึ้งก็ได้นมสดก็ได้แพ้ไม่มีเลยแพ้มีน้ำเปล่า ไม่มีอะไรอ่ะ รู้ละ อะไรที่มันจะสะอาดที่สุด แป๊บหนึ่งทุกคน เป็นของที่เราประยุกต์เอา อันนี้ก็จะเป็น จานรองกาแฟซึ่งเราชัวร์ว่ามันไม่ติดพริกไม่ติดอะไรแน่นอน สะอาดที่สุดเท่าที่อยู่ในห้องนี่แหละจ้ะเพราะว่า อย่างอื่นมันก็อาจจะใส่ของกินใส่ซุปอะไรเงี้ยอาจจะเลอะ หรือว่าไปจะใส่มือวะไม่น่าใส่มือแล้วค่ะ ไม่เอาเดี๋ยวไปจะ ผสมน้ำที่ไปถ่ายวิดีโอคลิปนี้ก็คือไปอยากให้ทุกคนที่เขามาดูเนาะเผื่อมากักตัวจะได้รู้คิดเผื่อคิดไม่ออกว่าโอ้จะทำอะไร ตลอดเวลา14 วัน ก็จะบอกว่าอาบน้ำเสร็จเนาะ การที่เราอยู่ในห้องแอร์ตลอดเวลา อย่าลืมเด้อครีมทาผิวนี่สำคัญมากไม่งั้นผิวเราจะแห้ง ปากจะแห้งแล้วไปทาลิปก่อนไปทาครีมเสร็จแล้วทาชุ่มๆเลยจ้ะ ผิวจะแห้งแล้วที่นี่ก็จะคันเพราะว่าเราไม่ได้ออกไปข้างนอกเลยใช่ไหม เราจะอยู่แต่ในนี่แล้วเราก็จะมีนี่ ผิวเราก็จะแห้งจ้ะมันอยู่กับแอร์ตลอดเวลา บางคนทาเด้งไม่ทาเด้งอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าอยู่สถานการณ์แบบนี้ควรทาให้บอกเลย แล้วก็ อะไรนะไปจะบอกว่า ทาหนาๆอันนี้แพรผสมแล้วเอาอย่างนี้ แพรก็จะพอก ไว้จ้ะ ก็จะหากิจกรรมอะไรทำไปเรื่อยๆเลยจ้ะแพรไปปกติอยู่บ้านแพรก็ทำอยู่แล้วนะแต่ว่า อยู่นี่มันจะได้ทำให้ดูไงอยู่บ้านอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่า ทำแล้วก็พอกหน่อยแล้วก็เดินไปทำกับเขาเดินไปทำนู่นทำนี่เดิน ไม่สะดวกจ้ะ เพราะว่าจนไง แต่ว่าอันนี้ นอกจากกินแล้วก็นอนก็ไม่มีอะไรทำแล้วจ้ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ออกกำลังกายก็ได้เนาะใครก็มันมีเทคโนโลยีนะตอนนี้ คือ สามารถดูเต้นใน YouTube ก็ได้เต้นออกกำลังกาย บางคนก็หา อะไรนะ ใครชอบ ถัก เย็บปอกถักร้อยก็เอาโครเชต์เอาอะไรมาถักผ้าพันคออะไรเงี้ย ได้เหมือนกัน แต่แพรไม่ชอบออกกำลังกายหรอกแพรก็จะอาศัยเดินไปเดินมาอยู่นี่แหละจ้ะ เดินแล้วก็ลุกแล้วก็เดินพยายามจะไม่อยู่เฉยๆถ้าในนอนเฉยๆปุ๊บแล้วมันก็จะเบื่อทันที เดี๋ยวแพรขอผสมอีกได้ไหม อยากได้หนาๆอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะเดี๋ยววันหลังแพรจะมารีวิวตัวนั่นแหละที่แพรบอกนะ ก็อย่างที่เพชรบอกว่ามากักตัว เพชรเลือกที่จะมากักตัวเพราะเพชรก็ได้มาพักผ่อนตัวเองเลยจ้ะ มารีแลกซ์จากงานจากอะไรทั้งหลายแหละ จากหลายๆอย่าง หลายๆอย่างไม่ใช่มีโอ้มึงมีปัญหาชีวิตใช่ไหมเพชรที่มึงหนีมา ไม่ได้หนีมาจ้ะ ไม่ได้มีปัญหาชีวิตอะไรทั้งนั้นแหละแต่ก็อยากมาพักผ่อน เพราะอยู่บ้านปกติก็จะ ใช้ชีวิตแบบแล้วแต่ฉันน่ะ ทำกับข้าวให้ลูกให้ผัวแล้วก็คือที่เหลือก็ฉันจะกินก็ไม่ก็ได้ไม่กินก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผสมเพิ่มอีกนิดนึง ฟึบ หลายพูด น้ำ อันนี้ซองหนึ่งเท่าไหร่วะ39 บาทแล้วมั้งจำไม่ได้ ใช่พนักงานโรงแรมไปซื้อให้จ้ะจริงๆแล้วพนักงานโรงแรมเขารู้ว่าเราออกไปไม่ได้นะเขาอยากได้เราอยากได้อะไรนะ เขาก็จะเสนอเขาก็จะสนองเราจ้ะ อันนี้เป็นมะขามนะมะขามสมุนไพร พอกเขาบอกให้พอกไว้ประมาณ20 นาที อันนี้ก็จะ ตั้งแต่ตอนที่แพ้เปิดคลิปไปมัน3 ทุ่มกว่าตอนนี้จะ5 ทุ่มแล้วเนี่ย แล้วก็นอนดู ละครนอนอะไรของแพ้ไปเรื่อยเปื่อย ก็อย่างที่บอกว่าอยากทำให้เห็นคนที่กลัวกันมากักตัวน่ะพี่น้อง ก็จะได้ไม่กลัวไง พูดถึงว่า ก็อย่างที่เพชรพูดไปในคลิปวันก่อนว่า มันไม่จำเป็นต้องมีธุระสำคัญก็จะกลับบ้านน่ะตอนนี้น่ะ เพราะว่ามันนานเกินไปแล้วมันปีกว่าแล้วมันจะจบก็ไม่รู้แล้วถ้าอีกปีหน้ามันไล่แรงอ่ะ ทำไมรัฐบาลเขาถึงมีให้มากักตัวฟรี คนที่อยากกลับบ้าน เพราะว่าเขาก็เข้าใจว่า มันก็คิดถึงบ้านใช่ไหมล่ะ เขาถึงยอม มากักตัวฟรี ก็นั่นแหละ เราก็คิดถึงคือกันเพราะว่าเราก็ห่างบ้านมานานมันก็เหมือนกันแต่ว่าพยายาม ที่จะมากักตัวเสียตังค์เพราะว่า เราก็พอจะจ่ายได้ใช่ไหมเราก็ไม่อยากไปเบียดเบียน คนอื่นขนาดนั้น แล้วก็ที่สำคัญก็คือ จริงๆถ้าแพรมากักตัวฟรีแพรจะได้บินวันที่29จ้ะแต่แพรไม่อยากมาหรอก นานเกินแล้วก็แพรจะได้กลับบ้านไม่ทันมันเกิดจะเดียนเรื่องของเรื่อง เดี๋ยวแพรขอไปนอนรอให้หนาแห้งแล้วเดี๋ยวมาเจอกันตอนล่างหนาสิ ว่ามันจะออกมาสวยงามขนาดไหนเบื่อ จะงามไปกว่านี้ได้ไง คนมันขนาดนี้เนาะพี่น้องเอ้ย ได้ผัวก็บุญแล้วเด้อ เดี๋ยวมาเจอกันจ้ะเธอทำครบเวลาแล้วทุกคน แห้งแล้วเดี๋ยวแพรวาจะล้าง เสร็จแล้วที่นี่ก็จะมาล้างโฟม ด้วยเครื่องนี้เดี๋ยวจะล้างให้ดูนิดนึงแล้ววันหลังจะมา สาธิตพอกหนากับ มาสหนากับโฟลิโออันนี้คือโฟมของโฟลิโอเนาะ หลอดนี่47ยูโรนะ กี่ ml วะ150มั้ง100 ml 47ยูโร belgiumbo.com ก็สั่งได้นะ นี่แล้วก็เปิดเครื่อง ก็นี่เลยจ้ะ วนจ้ะ ช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยมีสิวนะเพราะว่า ไม่เครียดไง ก็ชิลๆนอนพอ ไม่มีอะไรเครียด ก็วนไปอย่างนี้แหละจ้ะ มันมีเวลาประมาณเดี๋ยวมันจะจบโปรแกรมของมันเองนะประมาณ1 นาทีนิดๆจ้ะ มันสะอาดนะมันล้างสะอาดนะ ตัวเนี้ย แต่อันนี้มันเป็น โฟลิโอ อะไรวะ 3ชื่น โฟลิโอ3จ้ะโฟลิโอ3แพทซื้อมา199ยูโรนะ สดชื่นแล้วแพทก็จะลงครีมเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวแพทก็จะนอนแล้วเนาะ ครีมแพทก็จะเป็นตัวนี้แหละจ้ะแพทใช้ตัวนี้แหละแพทก็ชอบมากยูสลิน รู้สึกว่าหนาลื่น พอกมะขาม หนานิ่ม มะขามเปียกบ้านเราก็ได้เด้อทุกคน จำเป็นต้องมาผงมะขาม40-50 บาท แต่ว่าอันนี้มันก็สะดวกนะ แล้วก็เป็น night cream แล้วก็จบเลยจ้ะ เซรั่มแล้วก็ night cream นี่เพก็คือง่ายๆนะ ตั้งใจฟังเด้อ ชื่อลีลาวดี ปากแห้งอีกแล้ว ก็เสร็จพิธีการเลยนะ ไปแล้วทุกคน ไปเสร็จแล้วเดี๋ยว ก็จะไปนอนเลยจ้ะ ก็จะเสร็จสำหรับคืนนี้ ก็จะได้หน้านุ่มๆไปนอน ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แพรวานะจ๊ะ ใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไร ไปแล้ว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ